สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำวิธีการเติมเน็ต Dtac ให้กับเพื่อนหรือคนที่รู้จักหรือว่าคนที่เราต้องการจะเติมให้เผื่อบางทีเขาอาจจะไม่สะดวกที่จะเติมเองเพื่อนๆสามารถที่จะเติมแทนเขาได้ เพื่อให้เขาเนี่ยสามารถที่จะใช้อินเทอร์เน็ตได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปเติมให้ยุ่งยาก โอเคนะครับให้เพื่อนๆเปิดในส่วนของแอปพลิเคชันกรุงไทยขึ้นมาก่อนนะครับ ต่อจากนั้นให้เลือกตรงนี้นะครับ มันจะมีคำว่าบริการ แตะตรงนี้เข้าไปนะ ให้เพื่อนๆมาเลื่อนแล้วก็มาเลือกตรงนี้นะครับแพ็กเกจเสริมมือถือนะ ให้เรามาแตะเลือกตรงนี้เข้าไปเพื่อที่จะไปเลือกในส่วนของแพ็กเกจเสริมมือถือที่เราต้องการจะเติมให้คนอื่นนะ ในคลิปนี้ผมจะเติมของ Dtac นะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาเลือกในส่วนของ Dtac ตรงนี้นะ เสร็จแล้วมันก็จะเด้งไปที่หน้าเว็บของ Dtac นะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยรอแป๊บหนึ่งนะ เสร็จแล้วก็ให้มาเลือกตรงนี้นะครับ โปรโมชั่นแนะนำนะครับ เพราะมันจะมีโปรโมชั่นแนะนำดีๆ ให้เราได้เลือกนะครับ แต่เพื่อนๆอยากจะดูอันอื่นก็เข้าไปดูได้นะ เสร็จแล้วให้เราสไลด์ลงมาที่ด้านล่างนะครับ ถ้าเติมเป็นแบบรายเดือนก็จะมี สามสิบ วันนะครับ ในราคา สามร้อยห้าสิบ บาท ใช้เน็ต สอง เมกะบิต per second โดยที่ไม่หมดนะครับ Unlimited ที่ สอง เมกนะ หรือเพื่อนๆอยากจะได้เป็นแบบเต็ม speed นะครับ แปด เมกะบิต per second นะครับ แรงขึ้นมาหน่อยนะครับ ราคาเพียง สามสิบสอง บาทนะครับ ใช้ได้ หนึ่ง วัน อันนี้ก็จะวิดีโอคอลเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเลยนะครับ เพราะว่าความเร็วอยู่ที่ แปด เมกะบิต per second เนาะ ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจตัวนี้ก็แตะตรงนี้เข้าไปนะครับในส่วนถัดมานะครับ ให้ใส่เพียงเบอร์โทรศัพท์ของคนที่เราต้องการจะเติมไปให้ ขั้นตอนก็จะไม่ยุ่งยากเหมือนที่เราต้องมานั่งกดรหัส ต้องมาเติมเงินกดรหัส เพื่อที่จะสมัครนะ อันนี้เราสมัครแทนให้เลยง่ายสุด เราเพียงแค่ใส่เบอร์โทรศัพท์มือถือของเราที่ที่เราต้องการจะเติมให้นะ เสร็จแล้วก็มาติ๊ก check box ข้างหน้าตรงนี้นะ เสร็จแล้วก็จิ้มคำว่าดำเนินการต่อได้เลย เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆมาดูในส่วนของรายละเอียดนะครับ เบอร์โทรให้ตรงเนาะ ถ้าไม่ตรงก็ให้เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็เราก็จิ้มคำว่าชำระเงินได้เลยนะ ถ้าเบอร์มันถูกต้องเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้มันจะเข้าไปที่หน้าในส่วนของการจ่ายบิลของแอปพลิเคชันกรุงไทยของเรานะ จิ้มปุ่มถัดไปได้เลย แล้วก็สุดท้ายก็จิ้มปุ่มยืนยันนะครับ ฟรีค่าธรรมเนียมด้วยนะเพื่อนๆ โอเค สุดท้ายก็จิ้มปุ่มเสร็จสิ้นนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็เติมอินเทอร์เน็ตให้กับคนอื่นได้แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ วิธีนี้นะครับก็เหมาะที่จะเติมให้กับเด็กๆ หรือว่าผู้สูงอายุที่เขาไม่สะดวกที่จะเติมเอง หรือว่าเป็นคนอื่นก็ได้นะที่เขาต้องการใช้อินเทอร์เน็ตแต่เขาเติมเองไม่เป็น หรือว่าไม่สะดวกหรือไม่มีตังค์เติม เราสามารถที่จะเติมแทนเขาได้ แล้วก็เขาเนี่ยสามารถที่ใช้งานได้ทันทีนั่นเองนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยเนาะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ ถ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังด้วยนะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ